สวัสดีครับ วันนี้พามาชม ด้ามมีดหมอหลวงพ่อเดิม จากตำนานบ้านเก่าเสาโย้ที่ทุกคนว่าจะมีจริงหรือไม่มีจริงนี่ครับ ชม ความเก่าของงา ดู คลั่งด้านใน และด้ามนี้พิเศษ ดูตะกรุดครับตะกรุด รอยจานดูรอยจานสวยๆ เราคาดว่าเป็นลายมือหลวงพ่อเดิมแน่นอน นี่ครับ ความพิเศษอยู่ตรงที่ตะกรุดด้ามนี้นะครับ และดูความเบสิก ด้านใน จะมีคลั่งเห็นชัดเจน ดูความเก่าดูความเบสิก ของงา นี่เยอะจัด นี่ครับ ได้ชมได้ศึกษากัน เป็นแนวทางการศึกษาสะสม นะครับ ของด้ามงามีดหมอหลวงพ่อเดิม